ในปีที่ผมได้มีโอกาสเรียนตะซอวุฟของ ถ้าจำไม่ผิด จะเป็นปีที่สองเนี่ย ได้เรียนวิเคราะห์แนวทางของอัลอิหม่ามอัลจุเนดรอฮิมะฮุลลอฮ์ ซึ่งถือว่าเป็นชัยคุตตออิฟะห์ เป็นบุคคลที่อยู่ในระดับปรมาจารย์ของฝ่ายซูฟีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดไม่ได้หมายความว่าเราพูดในสิ่งที่เราไม่เคยเรียน เราเรียน แต่เวลาเรานำเสนอแก่ท่านพี่น้องที่เคารพและผมก็เห็นด้วยกับที่ท่านอาจารย์อับดุลฮากีมได้บอกกล่าว และเห็นด้วยกับการ อธิบาย ของอาจารย์ อาริฟีนที่บอกว่า มันมีความสำคัญ โยงใยผูกพันอยู่กับหลักการของศาสนาที่เป็นอัดดีนที่จิบรอเอลได้มาสอนอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องสามารถที่จะให้ข้อสรุปหรือได้รับข้อสรุปนั้นได้เลยก็คือตะซอวุฟเป็นเรื่องของการปฏิบัติอันเกิดจากอิลมู การเรียนตะซอวุฟมีความเจนจัดในเรื่องของอะฮวานเรื่องของมะกอมาตพูดเรื่อง สถาสภาวะทางจิตใจอย่างนั้นอย่างนี้พูดถึงระดับชั้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่มีการปฏิบัติ ก็เท่ากับมีความรู้ที่ขาดการปฏิบัตินั่นไม่ใช่ซูฟี อาจจะได้ชื่อว่าเป็นมุตะซอวิฟ คือผู้ที่กระทำตนเป็นซูฟี ซึ่ง คำว่าซูฟียุน รจุลุนซูฟียุนวะลิลญะมาอะติซูฟียะตุนฟะยุกาลุจึงกล่าวว่ารจุลุนซูฟียุนบุคคลเป็นซูฟี ไม่ต้องไปพูดกันในเรื่องของภาษาแล้วว่ามันมาจากขนสัตว์ที่แปลที่มาในภาษาอาหรับที่ว่าซูฟหรือเปล่าหรือว่ามาจากอาลุซุฟฟะหรืออะไรไม่ใช่ไปดูในเนื้อหาของมันที่พวกเขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติ แล้วเวลาเราพูดถึงอาลุตะซอวุฟเราพูดถึงบรรดาบุคคลที่เป็น มุตะซอวิฟะอัลฮะกออิก ที่บอกว่าที่เป็นหะกีกัตนั่นแหละ เหมือนกับเวลาเราพูดว่าบรรดาอัลอุลามะอัลมุฮัดดิซูน บรรดานักวิชาการที่มีความเจนจัดในด้านหะดีษได้พูดอย่างนั้นอย่างนี้นี่หมายถึงบรรดานักวิชาการหะดีษจริงๆเราไม่ได้ไปพูดถึงบรรดา คนที่อุตริคนที่กุหะดีษไม่ใช่ เวลาเราพูดถึงบรรดาอัลมุฟัสซิรูนก็หมายถึงอัลอุลามะที่มีความชำนาญการในเรื่องของการตัฟซีรจริงๆเวลาเราพูดถึงบรรดาอัลอิมมะอัลมุจตะฮิดอัลมุจตะฮิดูน ฟิลฟิก เราก็พูดถึงบรรดาบุคคลที่มีความ เจนจัดในเรื่องความเข้าใจในสาขาวิชานั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงซูฟีในที่นี้ก็หมายถึงบุคคลที่เป็นซูฟีจริงๆของหลอกของปลอมมีอย่างนี้ในทุกหมู่ทุกวงการ แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้การที่มีของหลอกของปลอมเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้ สิ่งที่เป็นต้นแบบเป็นเนื้อหาวิชาในแขนงนั้นๆเสียหายไปด้วยไม่ใช่ เพราะนั้นการโจมตีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยบางทีไปเอาบริบทเรื่องที่เกิดขึ้นของการกระทำของบุคคล ซึ่งแม้กระทั่งบรรดานักวิชาการหรือบุคคลที่เป็นอะห์ลุตตะซอวุฟเองก็คัดคนเหล่านี้ออกจากสารบบ เขาไม่นับว่าคนเหล่านี้ เป็นบุคคลที่เป็นซูฟีที่แท้จริง นะ คนคนหนึ่งเป็นซูฟี เรียกว่ารจุลุนซูฟียุน แต่ถ้าเป็นหมู่คณะเราเรียกว่าซูฟียะตุนเติมตาเข้ามาเพื่อเป็นการบ่งบอกว่านี่คือความหมายในรูปของญะมอ วะมันยะตะวัศลุอิลาซาลิกะยุกาลุละฮูมุตะศวิฟุนและบุคคลใดก็ตาม ที่จะบรรลุถึงสิ่งดังกล่าวตามขั้นตอนตามระเบียบวิธีการที่ บุคคลที่เป็นชัยขุตตอรีกอฮ์ได้กำหนดวางเอาไว้บนพื้นฐานของกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์และอัสซะลฟุศศอลิฮ์เนี่ย เราเรียกคนคนนั้นว่ามุตะซอวิฟุน คนเรียนตะซอวุฟ วะลิลญะมาอะติอัลมุตะซอวิฟะอัลมุตะซอวิฟะตุและก็เรียกกลุ่มคณะบุคคลที่รวมตัวกัน เราเรียกกลุ่มเหล่านี้ว่าอัลมุตะซอวิฟะ เติมตาเข้าไปอีกเหมือนกัน นะเหมือนกับคำว่าซะนาดิกอฮ์ นะแต่ว่าซะนาดิกอฮ์นั่นคือมันแทนตัวที่ถูกทิ้งไป นะตามมรบูตอฮ์ที่ว่า ทีนี้ สิ่งที่เป็นข้อสรุปตรงนี้ก็คือว่าไม่ต้องไปหาเรื่องของภาษาอาหรับนี่มายืนยันไม่